ตอนนี้นุชก็อยู่บ้านนะ บอสเพิ่นบ่อยู่เนาะ <coughs> บอสเพิ่นไปแล่นเรื่องเอกเอกสารให้แม่เนาะในเมือง อ่า ไปกับพี่เอกับบิ๊กเนาะ นุชก็สิไปวัดกับพ่อกับอั่นแม่ยุ้ย กับแม่คิงนะคะ
ไปอยู่ด้วยกันค่ะ
เอาพ่อคือบ่นั่งน่ะ นี่เด้พ่อคือบ่นั่งเออเพิ่นนั่งดูนั่งนะพ่อ กินข้าวอะไรข้าวนี่ โอ้ นุชก็บ่ค่อยได้เคลื่อนไหวอิหยังนะคะ ใน Facebook ก็บ่ได้ไลฟ์โดนแล้ว อันนี้พ่อพ่อกินข้าวแล้วบ่
กินแล้ว
อืมกินแล้ว
เออ ข้าวก็กินแล้ว
ฝากเบิ่งบอสนำเด้อกินข้าวหลาย
แล้วจะไม่รถที่บ่พ่อเงินยากเป็น
บอสไปอำเภอนำพี่เอค่ะ พี่เอขับรถให้นะคะ
เอามัน
อันส่วนหนูก็มาเบิ่งสถานที่นำ
สมอง
นำพ่อ กับแม่ยุ้ย
โอ้ว่าสิม่วงบอก
งานเพิ่นสิจัดอยู่วัดนะคะ อยู่วัดนะคะ พ่อเพิ่นก็สิคุยกันว่าเต็นท์เพิ่นสิวางได้จักเต็นท์เนาะ
อืมเห็นแล้ว
ตอนแรกว่ายี่สิบสองเต็นท์นะคะ
เพราะว่า
แต่ว่า
ตามความเหมาะสม
ก็บ่รู้ว่าสถานที่เพิ่นสิได้ส่ำใดเนาะตามความเหมาะสมพ่อว่า
ตามความเหมาะสม แต่มันเต้นหลายปานนั้นมันสิหายากนำเอาพอ
สิว่าสิบกว่าจั่งใดเนาะพ่อเนาะ
พอพอดีพอเหมาะ
บางสิบนี่ละ
แล้วลองสิบนี่ก็พอแห้งอยู่ดอกสิบเจ็ดก็หลายอยู่
ประมาณสิบเต็นท์เก้าอี้นี่พันตัวนะคะ บอสบอสเพิ่นบอกไว้ว่าเอาอ่า standby ไว้พันพันตัวนะคะ เพื่อฮอดมื้องานอ่าแฟนคลับอิหยังเพิ่นมานำเนาะ สวัสดีสามร้อยสิบคนนะคะ อันตอนนี้นุ่นฮอดวัดแล้วเนาะ ตอนนี้ถึงวัดแล้วนะคะ
ไม่จะหนีอ่ะคือ
ก็จะเป็นบริเวณวัดนะคะ
เอา
แม่คิงมันก็สิเป็นอันผู้ผู้วางวางวางแผนวางจั่งใดว่าสิวางแบบใดจั่งใดเนาะเป็นวางเต็นท์วางเต็นท์
เอาเอาบัง หืม สีหันแดงสีหรือหันแดงสี
มันต้องหันหน้ามาทางพี่อยู่แล้ว
วางโต๊ะวางอิหยังจั่งซี้นะคะ
น้ำอีกแล้วมาเขามาสลาดครับ
แม่น
อ๋อ
เพราะว่าเราต้องหัน
พิธีแสดงว่าพิธีสงฆ์สีหนีมันบ่พอ
แม่นที่ที่ตรงนี้ประมาณนี้จังซี่ล่ะ
สงฆ์สีหนีเนาะ อ๋อครับ
ตรงนี้ที่ที่สองตรงนี้มุมนี้
พ่อเพิ่นก็ลงสถานที่เองนะคะ
อืม
มันมาตัวนี้มันสิค่าเอาโคตรจริงๆพวกมันที่
พ่อการเนาะ
มันแคบนะ
ดูแลพ่อแหน่เด้อ
อืม อืม
ค่ะ
เอาเอาโลกมันคิดพ่อนขีดมันบ่
คิดว่าพ่อ
บ้านก็อยู่เอ่อวัดก็อยู่ใกล้บ้านอยู่ค่ะว่าก็อยู่ในกลางในกลางบ้านเลยเนาะ
จักมือก็พอแล้ว
ก็บ่ไกลเนาะ
อันมองสิลงอันอันเม่นร้อยบอกแปดคูณยี่สิบ
อืม อืม
คูณสิบสองแล้ว
สิบสอง
สิบสองบอก
อ่าอันนี้เพิ่นสิ
อืม
แปด
อ่ามื้อฌาปนิ
แปดคูณสิบสอง
โตเม่นมันแปดคูณสิบสอง
ฌาปนกิจศพแม่เนาะ เพิ่นสิใช้เม
อืม
ตาโตที่ประธานที่เขาตั้ง
เมรุเมรุลอยแหมพี่น้อง คือความหมายว่า
มันหลุดคุณเบงสิ
ก็ใช้สถานคือ
แมน
ต้องการใช้ส
เขาตั้ง
สอ่าสถานที่แบบกว้างขวางเนาะ
แมนมันมันสิมีขาอีกสี่มุมนะพอ มันร่วมกันมันสิเป็นยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วว่าแต่ว่าโตก็แล้วแต่ว่ามันจะตั้งใดซ้ำใดแต่ว่าโตเม่นนั่น
สู้ๆเด้อจ้าพี่นุชขอบคุณนะคะฝากดูแลบอสหลายๆเด้อจ้าอัน
มันแปดคูณสิบสอง
ดูแลบอสนุชดูแลเต็มที่ เต็มที่ทุกอย่างนะคะก็เป็นห่วงเพิ่นทุกอย่างทุกสิ่ง
กสิ ก็สมมุติว่าเรื่องเฮาสร้าง
สวัสดีสี่ร้อยกว่าคนนะคะ
เขาก็สิได้ใส่เส้นของเขาจังซี้เนาะ สมมุติเส้นหนึ่งสองสามสิเรียงกันจังซี้เนาะ
ยายเนาะคิดว่า
คือจั่งใด
เต้นเฮาสิได้กลางพี่เบิด
อืมนี่
มันมันสิบ่ได้กลางเป็นรูปตัวอันนี้ดอก
ให้มันเต็ม แม่นกางเต็นท์
นึกว่าสิได้กลางข้างหน้าเลย
ข้างคางถ้าบ่มีหยังคือเฮาบ่ต้องกลางแล้ว
สมมุติ ครับ
แม่น
เฮาให้มีแต่เมียหมอกสองขีด
เออ
ครับ
เด่นถึงข้างหน้า
เพราะว่า
เม่นนี่บริเวณนี้
คางกลางมันก็ยากอยู่แล้วแม่นเฮาสิได้กลางตามบริเวณ
แม่นบริเวณข้อเขียน
แม่นมองมองมอง
นี้
คนเฮาก็ใส่ไปบริเวณนี้คือมันเขียนไว้ก็ได้นี่
นี่ ครับ ครับ พื้นที่ตรงนี้ก็สิได้ว่างไว้เป็นตอนตรง
แม่น
พิธีสงฆ์อยู่พุ่น พอดีแล้ว
ที่สองก็อยู่นี่เนาะ
นุชอาจจะบ่ได้อ่านคอมเมนต์นะคะ
แต่เขาก็ได้หาเขียมาไปใส่บัตรนี่แหละ อ่ะนี่นั่ง
มันต้องมีมีแค่ยกสูงขึ้นประมาณส่ำนี้นะพ่อ
เพราะว่าเขียเอาไปใช้งานอยู่พุ่นธรรมดาเขียก็อยู่นี่แหละ
อืม
เขียพวกเขียตัวยาวตัวหยัง
เออ
เดี๋ยวพระ
อันนี้พ่อเพิ่นก็มาขอสถานที่นะคะว่าสิจัดอยู่วัดไทบ้านเพิ่นก็
เก้าอี้ เก้าอี้ว่าง เดี๋ยวผมว่าสิเข้าไปถามเบิ่ง
โอเคอยู่ค่ะว่าให้จัดได้เนาะเพราะว่า
อบตทาง มันจะโต
ปกติอ่าถ้ามีงานศพหรือว่าอิหยังจั่งซี้เพิ่นก็สิ อ่าเอาลงป่าเนาะบ่ได้เผาอยู่วัดนะคะ
คือตอนนี้ก็ไปแจ้งอบตแล้วก็สิแจ้ง
ก็สิอยู่วัดป่าจั่งซี้โอ๊ยอยู่อยู่ป่านะคะอยู่ป่าช้าเนาะ
แจ้งที่ว่าอบตจังซั่น ก็แม่นเขาจะสิหาเพิ่มผู้อื่นขอขออบตทางนี้ก่อน
แต่อันนี้พ่อเพิ่นมาขอสถานที่อยู่วัด
ครับ
ไทบ้านเพิ่นก็ยอมโอเคอยู่ค่ะเพิ่นก็ให้
ไปยักหลัง
สถานที่อยู่
เต้นนั่นคิด
เพราะว่า
คำนวณเบิ่งตามสายตานี่ตรงนี้ก็จะเป็นทางเขา
อยู่วัดเพิ่นต้องถามไทบ้านพร้อมนะคะ บ่แม่นว่าเพิ่นจัดเลยเดะ
สิได้ใส่ประมาณสิบ
อันนี้เพิ่นก็ขอแล้วไทบ้านยินยอมอยู่นะค่ะ
สิบบ่พอดอกเย้ยต้องมากกว่าสิบ บริเวณนี้แม่นเบิดนี่ เพราะว่าหนึ่งคือสิบเจ็ดนั่นเป็นพายุเด้ฝนตก
อืม
ปัญหาฝนตกมันเริ่มมา
ครับ ฝนตกนี่คือ เท่ากับแบบว่า เท่ากับว่าต้องประมาณว่าแบบไม่ได้กางเป็นรูปตัวนั้นตัวนี้หรอกความหมายว่าก็คือมันก็ต้องกางในจุดบริเวณอย่างนั้นมันอันนี้แบบว่ายึดเส้นด้วยกันเอานะพ่อ
กลาง
ยึดเส้นด้วยกันเอา
มื้อนี้เพิ่นก็สิเริ่มกางเต็นท์กางหยังแล้วนะคะเพิ่นแล่นเรื่องแล่นหยังแล้ว
พอ อายุมันฮอดยี่สิบถ้าเกิดว่ามันฝนตกเราก็ต้องมา standby ไว้ มันจั่งสิบ่ได้อันนี้ และจุดถังน้ำแข็ง
อันนี้ก็สิเป็นบริเวณวัดนะคะ
น้ำแข็งนั่น
น้ำแข็งมันสมองว่างตำแหน่งไหนจังซั่น
น้ำแข็งเป็นจุดๆเอาพอว่างเป็นถังจุดเป็นจุดเอา
สักสองจุดก็พอมั้งเนาะพอบ่เลย
น้ำแข็ง
น้ำแข็งก็สิบ่หลายกว่าจุดสามสามสองจุดอยู่บ่พ่อก็สิบ่สามสี่พู้นบ่
สอง แต่ความเป็นจริงแล้วนะว่างไว้จุดเดียวเด้ เพราะว่าพวกเสิร์ฟมัน
อืมเขาย่าง
มันแรงอยู่
มันต้องมีผู้ลิ้นผู้พวกเสิร์ฟเขาก็จะย่างมาเอามาเฮาอยู่แล้วนะบ้านผู้ลิ้นเขาก็ต้องยืนลิ้นอยู่หันอยู่แล้วจัง
อืม
มัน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 
ซี่นะ
ถังใหญ่ถังใหญ่สองจุดเลยบอส
อืม
ได้ได้ สองจุดก็พอเนาะ
ถังใหญ่สองจุด
แต่ว่าถ้าถ้าเป็นเป็นจริงไปได้ก็คือเขาตั้งกลางหมองเดียวเลย เพราะว่าเขาก็ยืนลิ้นบัตรซุ่มมาเอาเขาก็ย่างมาเอาทยอยมาเอาเองเขานั่นนะ
คือเขาเขาเขาเสิร์ฟกันยากเขาเขาไปเรียน
เป็นตั้งเป็นโต๊ะเลย
แม่น
โต๊ะเครื่องดื่ม จุดบริการ
แม่น เฮาก็เฮาเพราะว่าเฮามีอาศัยเอาเด็กน้อยอยู่วงนั่นล่ะมาเสิร์ฟนะเฮาก็ยืน standby นี่คือรินรินให้เขาเขาก็สิย่อแจกจ่ายเองเขาจั่งซี้นะ
อันนี้พ่อเพิ่นกำลังคุยกันกับแม่ยุ้ยเนาะค่ะ
เพราะว่าถ้าแยกกันไปบัดอันหนึ่งเบิดมันสิได้ย่างไปหันไปนี่เองนะยาย
ที่กองแต่แค่จุดเดียว
ว่าสิเฮ็ดจั่งใด
กองแม่นจุดเดียวไว้กลางกองไว้เลย
ทางใหญ่จุดเดียวโหลดก็ได้
แล้วก็ตั้งโต๊ะโต๊ะ
แม่น
คือวัด
โต๊ะพับโต๊ะพับสีขาว
วัด วัดบ้านเราเพิ่นบ่มีเมรุนะคะ
แล้วมันจะต้องเอามาก็มีนะครับ โต๊ะพับสีขาวเอามาว่างขาดตัวนึงนะครับ
คือคือคือบ่มีนะคะอ่าเพิ่น
เออ
ว่างขาดใต้แล้วว่างกลางทั้งด้วยแล้วก็ว่างโต๊ะเดียวกับน้ำว่าจะเอามาจะเอามาสี
ยามมีงานศพเพิ่นก็ไปลงป่าช้าอิหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็อ่า แบบว่าก็ เผากองฟอนเนาะ
สีขาวเก้าอี้เต้น เต้นนี่เดี๋ยวฉันแจ้งเธอเดี๋ยวกลับไปนี่สิไปอบตสมุนก่อน
แต่นี่ของอ่า
ไปถามเขาเกิด
งานศพแม่เพิ่นสิใช้เมรุลอยนะคะ
ถ้าได้แล้วที่เขียนใบบิลเขาไว้นะให้
เพิ่นสิจัด จัดเป็นเมรุลอยนะคะ
โตเอามาส่ง ก็สิให้เขาเอามากางหมดตัว
เป็นบ่
ครับ
ฝาโลงแม่สามห้าศูนย์ค่ะ
มันนี้มันมันนี้มันปวด
มัน
สามห้าศูนย์นะคะ
เพราะว่ามื้ออื่นนั่นสิเขามาเฮ็ดผ้านะครับ
อ๋อเขาให้ตา
ก็ใช้
แม่นมันต้องสมมุติว่า
วิจารณญาณในการ
สบินเขาแล้วก็จริงๆแล้วถ้ามื้ออื่น
บางคนมันก็ <laughs> ซื้อหวยซื้อหยังนะคะ
ยามมื้อเช้าก็ได้จะมากางให้ยามมื้อเช้าก็ได้ความหมายนะ แต่ว่า
ก็
ช่วงแรกมันได้เฮ็ดนะนะอยู่
พิจารณาเอานะคะ
ช่วงแรกมันได้เฮ็ดเรื่องตรง
อย่าเล่นหลายเด้อ
ได้สิมาผูกขา
ผมทำงานตายอยู่
<laughs>
ทำนี่แหละ
พี่นั้นพอที่บ้าน
มื้อแลง เลิกเรียนแล้วเจอเอาผ้ากลับเข้ามานี่จังซี้นะ แต่ว่าเต็นท์ก็คือถ้าไม่มาตอนบ่ายวันนี้ก็คือตอนเช้าพรุ่งนี้ต้องมา
ก็ใช้แก้วน่าสิใช้แก้วเจาะนะคะกับสลับน้ำกับน้ำอัดลมเนาะ
มันมันไปแล้วมันจังไดไปทำเลยก่อน
ในการเสิร์ฟ
อันอันแก้วแก้วไปแล้วบ่
ไปแล้ว
แก้วมันไปแล้วเด้ เออ แต่มึงอยู่ที่ประการบ่
สถานที่โอเคอยู่ค่ะ
มื้อนี้อากาศก็อยากอ้าวจักหน่อยเด้อพี่น้อง
ให้แค่ออกไปบ่
เพราะว่ามื้อนี้ฝนบ่ตกเนาะแม่เนาะ
โอ้ยแก้วมันไปแล้วแต่ว่าสิส่งไปให้เนาะ
อืมฝนบ่ตกแต่ว่า
ฝนบ่ตกแต่ว่าอ้าว
อัน เราก็กันไว้พี่น้องกันไว้เพราะว่าวันที่
ไปแก้ว บ้านต้นแก้ได้หรอบ่
ตามกำหนดการนั้น
วันที่สิบเจ็ดเนาะ
แก้ตายแล้วแล้ว
สิบเจ็ดนั่นคือจั่งแบบเป็นตาฝนตกอะนะคะเพราะว่าพายุมันสิแบบฮอดวันที่
อุ๊ยอีกหลายมื้อเลยแม่ฮอดเกือบวันที่ยี่สิบพู้นเนาะ
วัน อืมฮอดวันที่ยี่สิบ ก็เลยว่าเดี๋ยวเราก็ต้อง
คือว่าต้อง
เซฟจักหน่อย
คุยกันต้องมีเต็นท์เท่านั้นเท่านี้เนาะ เต็นท์จัก
ประมาณ
อ่า จักหลังอิหยัง
ยี่สิบขึ้นครับประมาณยี่สิบขึ้น
ตอนแรกว่ายี่สิบพ่อเลาก็ย้านบ่พอเนาะ
เก้าอี้ติส
พันตัว
อืม standard ไว้ก่อนหนึ่งพันนะคะ
พันตัวนะ อ่า เพื่อแฟนคลับเพิ่นอยากมาร่วมงานร่วมอิหยังจั่งซี้แหมพี่น้อง ก็ standby ไว้หนึ่งพันตัวนะคะ
ค่ะ
เต็นท์เพิ่นก็ตอนแรกก็วางไว้ว่ายี่ยี่สิบสองเต็นท์เนาะแต่ว่าย้านย้านมัน
คัน คันมองนี่มีคนนี้มันก็เอานี่แล้วมันตรงดี
ครับ
แม่น
ได้เต็นท์บ่พอนะคะต้องต้องเบิ่งก่อน
แต่ว่าบาดมันสิบ่วิดเนาะ
กับสถานที่อีกอย่างหนึ่งก็
บ่ได้ เป็นเป็นฟันงาออกนี่เขาบ่ได้แม่นบ่
กลัวสถานที่ไม่พอนะคะ แบบก็ต้องเบิ่งกันก่อนเพิ่นก็สิลองวางเต็นท์เบิ่งก่อนนะคะมื้อนี้
แต่ถ้าเรานี่ได้มันสิเดียวเอากระถางนี่ออก มันก็สิ
ตรงกับพิธี
กลางกับศาลา
แม่น
เราได้บ่ถ้าเราได้ฟันงานี่ออก
แม่นค่ะ เตรียมเพื่อวันที่สิบเจ็ดนำค่ะ
กับงาออก
ก็คือ
คันดีงามใหม่
กลาง
อ่า
ออกอยู่เพราะมันถึงว่า
มันได้เอา
เนาะ
เต็นท์นี่
ก็สิ
ที่เท่านี้
เพิ่นวางไว้ยี่ยี่สิบสองไหมค่ะ
คืออัน
คือตอนแรกวางแผนไว้
เราน่ะบ่เคยเห็น
วางตีแผนไว้เลยว่า
แต่จริงๆแล้วมันก็สิอยู่ในกรอบบริเวณประมาณส่ำ
จุดนี้
แม่น
อ่าหม้อง
นี้ล่ะพ่
คิดว่าได้อยู่
อยามสิได้ย้ายเอาก็สิได้ย้ายกระถาง
ผู้ใดนั่ง
มันใหญ่กระถาง
ต้นไม้นี้ออก
อิหยังจั่งซี้แหมค่ะแบบ
แล้วนี่ทางเดียวนี่
แล้วก็ง่าไม้ซุม
จุดบริการน้ำดื่มน้ำหยังเพิ่นก็
ฟันงาไม่ออกนี่น่าจะได้อยู่
มันก็สิเป็นอยู่
มาร์กไว้เบิดแล้วแต่ความหมายเราก็ต้องลงพื้นที่
แม่นเพราะว่าพระก็สินั่งอยู่นี่
มันบ่เสลียง
จริงว่า
มาใส่นี่
อ่า จะวางเต็นท์ได้
อืม
มันตรงดีนะเต้น
หลายส่ำใดตามที่ plan ไว้บ่
เอาสิความคิดของพ่อนี่พอว่าสิบห้าเส้นนี่น่าจะพอดี
ก็สิได้ แก้ไขตาม จุดนะคะ
เนาะ
ครับครับได้ครับ
แต่เก้าอี้นี่แพ้วมันบอกไว้ว่าพันมันบ่
ครับ
แม่น
พันพ่อ
พัน เก้าอี้พันเส้น
สู้ๆขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่มอบให้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ให้ทีมงานเรานะ
แต่เจ้าหามันบ่พอจังไดเ
ครับ
คะแล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจที่มอบให้บอสนะคะ
ก้าอี้นี่ถ้าบ่พอมันก็จำเป็นเฮาต้องได้ ซื้อเขากลับจากผู้หำ
บอสทั้งสองแล้วก็ครอบครัวนะคะ
แต่แต่คันคันเฮากางนี่เนาะเฮากะเฮากะกางเต็นท์ฝั่งนั้นแล้วก็
คือนุชกะ อ่าดูแล
เออ
กางเต็นท์จากนี้ไป
อืม
บอสให้เต็มที่
ทั้งพี่เพราะว่าเฮาจงกลาง
ไปทางนี้
พยายามให้ดีที่สุด
ไว้นะ
ไปทางนี้ไปทางนั้น
นะคะที่ดูแลเพิ่นนะคะ
แม่นแม่น
แม่น
ก็ save
บาดนี้วิทยา
บานโตโตโตประธานเฮาจังจัดเต็นท์ประธานเฮาจังจัดไว้นี่
ทุกอย่างนะคะกะ ระวังเพิ่นย้านเพิ่น
วิทยากรเขาสิก็สิเลี้ยวเห็นบ่บัง
อ่า จั่งใดล่ะ
แม่น
เออนั่นล่ะ
หนูก็หนูก็เว้าบ่ถูกคือ
กระจงกลางไว้เขายัง
ต้อง
คือจะดูแลให้
โยงกลาง
เพราะว่าพระครูเพิ่นเพิ่นก็ต้องขึ้นไป
เต็มที่นะคะคือเท่าที่ความสามารถหนูเฮ็ดได้เนาะ
เออยังยังวันนี้บ่
แม่นค่ะก็
เพิ่นแม่นเพิ่นแม่นตรงนี้
จิตอาสานี่เขาสิมาเช้าเช้าวันที่
เดี๋ยว เราจะมาฟันงานใหม่
สิบเจ็ด
แม่นค่ะ ก็ใช้น้ำแบบอ่า
มา ซ้อมเพราะว่า
เจาะนะคะ
ซุมนี้
เจาะแล้วก็น้ำอัดลมเสิร์ฟนะคะ
สิได้อยู่ดอกเพราะว่าเฮากะกะเอาแต่ทางขึ้นเอาทางลงให้มันไปซื่อใด
ก็สิเป็นทีมงานเรานี่ล่ะค่ะ
แม่น
ก็สร้างมันน่ะนะ
เสิร์ฟ ก็สิเป็นหางเครื่องแดนเซอร์นักร้อง
เราก็จั่งค่อยเบิ่งว่าหม้องใดมันนั่นมันมันขวางก็จั่งเอาออกเนาะครับ
อ่าในวงนะคะ ที่เสิร์ฟช่วยกันเนาะ
เดี๋ยวจะมาฟันงา
รอบนอกเพิ่นก็สิมีช่วยอยู่เนาะ
ไม่ออกกับงา
อืมง่ายทั้งนี้แหละครับอัน
อาสา สมัคร
ทางนี่ออก
อ่า
อาจจะได้มันได้คือให้เอานี่ล่ะ
มาช่วยอิหยังจั่งซี้แหมค่ะ
มันจะโกง
ผมว่ามันจะไปไหนเนาะ
ดูดีกว่า ตัวนี้ซ้ำนั่น
ตรงนี้ ตรงนี้พอสิใส่เต็นท์พร้อมบ่จักจัก คู่หนึ่งบ่
คันคันว่าให้ใส่ก็คือใส่
แม่นบ่เพราะว่ามันมันมันสิเป็นกว้างโพดนะใส่เต็นท์ไปนี่
แต่ว่าถ้าพานั่งอยู่ข้างในข้อยก็ว่าก็บ่เป็นตาใส่ได้ยาย
มันบังเนาะ
แม่นเพราะว่าให้พระเพิ่นย่างมาโลดบ่อยากให้เพิ่นรอดนะ
พอเสร็จมันบังดิ
อืม
ให้พระเพิ่นย่างมาโลดน่ะนะ
ก็ได้
วันนี้กระทั่งเขาวันนี้เห็นบ่
แม่นทางของมันนี่แหละแม่นเฮากางเต็นท์ฝั่งกับฝั่งนั้น
ห้องกลางเต็นท์ในฝั่งนี้กับฝั่งนี้นี่เออ
แม่นเพิ่นยัง
ก็น่าจะโอเคนะในศาลาก็อยู่นำได้อยู่
อืม เพราะว่าบ่บ่อยากกางลัดเพิ่นน่ะนะเพิ่นก็ทำพิธีในนี้ล่ะ อันนี้ออกมาเลย เพราะว่าเฮาเฮากางทางนี้จากนี้ไปฮอดพู้นมันก็หลายเก้าอี้อยู่ดอกทางนี้ก็
แฟนคลับผู้ อ่า ผู้เพิ่นอยากมาช่วยงานก็ ก็มาได้นะคะ
ทางนั้นเราก็ต้องกางเต็นท์เอานะ
อืม
เพราะเก้าอี้ก็ standby เยอะมาก
กางเต็นท์ไปฮอดศาลา
อยู่ที่ของอำเภอบ่นี่
นะคะ
บ่เอาหยังไปให้
เดี๋ยวหนังสือรับรองการตายไปให้
โอ้เออเดี๋ยวหนูเขาไปให้ก็ได้
เดี๋ยวเขา
ไปให้แพ้วอยู่ไอ้ไอ้นั่นเด้อ อยู่อย่างกับไทยสมุทรไทยสมุทร
ที่ว่าการบ่
ไทยสมุทร
เกี่ยวกับการเขาแล้วมาแล้ว คือหลักฐานตัวนี้จะไปเกี่ยวกับแจ้งให้กรมธรรม์
อ๋อ ตอนนี้ก็
โอ้จ้ะ
ตอนนี้ก็สิเข้าเรื่องไปหาบอสนะคะอ่าสิเอาเอกสารไปให้เพิ่นนะคะกับกับแม่ยุ้ยเนาะหนูสิออกไปกับแม่ยุ้ยเนี่ย
เอาเข้าไปแล้ว
ปะสัน
คิดว่า
เอาซะละไปเสียเวลาทำแล้ว
ครับตามนั้น
ค่ะ
เจ้าเคลียร์เด้อก็ยี่เต้นเลย
ครับครับพ่อเดี๋ยวยังไงผมสิแจ้งยืนมากมาเดี๋ยวจะโตโต
เออ เออ
คันบ่พ่อเจ้าก็จังเขาไปเบิ่งยวน เฮ็ดอันสวัสดที่เฮาไปเอามื้อนั้นก็ได้
อืม
มื้อนี้แม่คิงเพิ่นก็สิแล่นอ่า เรื่องเต้นเรื่องหยังนะคะ เอาพ่อขึ้นทางไหน
เอาคนดอกนะ
อันนี้แล้วนะคะ
เอาเอกสารเข้ามา ออกไปอำเภอ
อ๋อ น้ำน้ำเปล่าคือสิแบบอ่าแบบจ้อหลอดดูดบ่แม่
แบบจอแล้วก็สิเอาแบบลิ้นน้ำมันส่วนมากคนกินน้ำน้ำลิ้นดี
แล้วก็น้ำอัดลม อัดลมหลายเนาะคือแม่น
อืม
จับกินแล้วก็ว่างจับกินแล้วก็ว่างลงสินะ จอก็สอบบ่ค่อย
พวกแม่บ้านเขาจะมามอบมัน
อัน
นั่นได้หัน
แม่น
มอบยังก่อนล่ะ มอบพัดลมบ่
สู้ๆจ้า
อันว่างหันบ่
ขอบคุณจ้าแม่
นี่จะทอดรออยู่
วันที่สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ด พ่อได้นอนบ่ล่ะเมื่อคืน
นอนอยู่
นอนอยู่เนาะ
นอนในหันแล้วแค่ไม่แทบ
<laughs> พ่อระวังนอนอันอันเคียมเคียมแม่ว่าซั่นเพิ่นว่า
เอาเอกสารมาให้
ค่ะหนูก็สิเข้าไปเรื่องกับแม่ยุ้ยน่ะเนาะ เพราะว่าจะเข้าไปหาบอสด้วยจ้า
ว่างไหมว่างไหมว่างดี
แม่บ่กลับรถท่าบ่ฮึเสียบเข้านี่ก็ได้มั้งถอยเข้านี่
ไปกลับไปกลับไปแม่ไปเอาเอกสารกัน
เออๆเดี๋ยวเอามาโอนนำแหน่กินข้าวแล้วหั่น
กะลาพี่น้องเลยแล้ว
อุ๊ยบ่อั่นสิลาลาเพิ่นอยู่เดี๋ยว อุ๊ยคือให้หลายเม็ดแท้
กินเมื่อไหร่ละตัวใหญ่อยู่
อืม หนูสิกัดลูกเฮ็ดหยัง อันหนูต้องสิ ได้ไปเด้อค่ะเพราะว่าหนูจะได้ขับรถเนาะ แม่ยุ้ยเพิ่นสิไปเอาเอกสารแต่ว่าก็สิเว้านำพี่น้องอีกจักหน่อยเล็กน้อยเดี๋ยวพาย่างไปเบิ่งอันพ่อต้อมเนาะ อันนี้พวงหรีดนะคะ พวงหรีด พ่อต้อมเพิ่นสิ standby กับลุงเพิ่นเนาะเป็นอันเวลาเพิ่นอ่า ฝากพวงหรีดมาอิหยังสิก็สิเป็นคนจัดการพวงหรีดนะคะแบบว่าห้อยหา
หลายเอ้ย จะมาไงบ่
ก็สิจักชั่วโมงหนึ่งพู้นล่ะพ่อ
เอาซื้อของไม่ให้แม่
เจ้าเขา
ที่แบบนี้
รองเท้า
เกือบเกือบหน้ายางของแท้นะ
โอ้ <laughs> เพิ่นได้เกือบอั่น
สิย่ำย่ำใส่อันไปบวชใส่เกือบขีบ
แตะว่าซั่น มีผู้โทรเข้าพี่น้อง
โอ้ยแม่ซื้อเพิ่งซื้ออะไรมันพอไม่ยังแล้ว
อันนี้เป็น บริเวณนะคะบริเวณอ่าเพิ่นห้อยพวงหรีดเนาะ